สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับเราสองคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ครับผมอยู่ที่กาแฟ ช้างดอย
ไหนไม่ใช่ดอยช้างณ
เอ้ย ดอยช้างนะครับ
บ้านผือ
ครับ
นี่ครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าร้านกาแฟเราไม่ได้มากินกาแฟนะครับวันนี้เรามากิจกรรมนะครับของมิตซูบิชินะครับแล้วก็กิจกรรมของซูซูกิเจียงของเรานะครับ
ครับผม ครับเป็นสิ่งดีๆที่ชาวเจียงอินเตอร์เนชั่นแนลเราจัดกิจกรรมขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
ที่มาจัดอยู่หน้าร้านกาแฟแบบนี้เพราะอะไรครับพี่แจ๊คครับ
ครับเพราะวันนี้เราจะมาทำกิจกรรม เยี่ยมชมทดลองขับเพื่อรับกาแฟดอยช้างนี่
ครับ ใครที่มาทดลองขับกับเราวันนี้นะครับเห็นรถด้านของเราด้านนี้ครับนี่ดูเลยผมพาไปดู
ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปดู
นะครับใครที่มาทดลองขับของเราวันนี้นะครับไม่ว่าจะท่านจะขับซูซูกิ
ซูซูกิ
ขับมิตซูบิชิ
ครับ
นะครับที่เราได้ นำมาจอดโชว์ให้ทุกท่านดูวันนี้นะครับ
ครับ
นี่เห็นตรงนี้ครับก็พอมาทดลองขับนะครับพี่แจ็ค
ครับ
เราก็จะได้รับกาแฟไปเลย1 แก้ว
ใช่ครับ ต้องบอกด้วยว่างานเรามีวันไหนบ้างก็คือเริ่มวันนี้นะครับ
วันนี้ก็คือวันที่3นะครับ
3 กับ4นะครับ
แล้วก็3กับ4พฤศจิกายนนะครับเวลาก็ประมาณ9โมง
ใช่ครับ ครับ
นะครับจนไปถึงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาก็คือ4โมงเย็น
ใช่บางคนอาจจะไม่รู้สถานที่อยู่ตรงไหนก็อยู่ภายในบริเวณปั๊มเชล
นะครับ ครับ
สาขาบ้านผือตรงข้ามกับธกส
ใช่ครับด้านข้างของเราจะเป็นธกสนะครับ
ครับหาไม่ยาก ครับผม
พอเราขับมาเจอธกสก็มองขวามือ
ครับ
ถ้าเราจะเข้าที่ตัวอำเภอบ้านผือเนาะ
ครับ
แต่ถ้าขับมาจากตัวอำเภอบ้านผือครับขับมาถึงก่อนที่จะถึงธกสก็จะอยู่ซ้ายมือของเรานั่นเอง
ใช่ ใช่ครับผมนี่
นะครับ ใครที่ดู คลิปนี้หรือวิดีโอนี้อยู่นะครับอยากจะมาทดลองขับอยากจะมารับกาแฟกับเราก็เชิญได้ที่บูธกิจกรรมของมิตซูบิชิแล้วก็บูธกิจกรรมของซูซูกิเดี๋ยวเราพามาดูด้านในครับผม
ครับ ใช่ ใช่ ครับ ด้านในครับ
นี่ ม
ก็มีทั้งแบรนด์มิตซูบิชิแล้วก็แบรนด์ซูซูกิ
ี ใช่ครับ
วันนี้ทำกิจกรรมร่วมกัน
เดี๋ยวเราลองมาดู
เดี๋ยว เราดูทีมงานที่ วันนี้มารอต้อนรับทุกท่านที่จะมาเยี่ยมชมบูธครับ
ใช่ครับ ทีมงาน
ยังไง ทักทายแฟนเพจ
หนุ่มหล่อสาวสวยของเราครับไม่ว่าจะเป็นซูซูกิแล้วก็มิตซูบิชินะครับเดี๋ยวตอนนี้เป็นบูธกิจกรรมของมิตซูบิชิเนาะ
ครับมิตซูเจียงหน่อย ครับ ครับ
แล้วถัดมาครับนี่เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดูบูธกิจกรรมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่อันนี้เป็น
แมทครับ
ท่านผู้จัดการของซูซูกินะครับ
ครับ
เป็นพาทีมงานมาเลยใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับ
ทีมงานหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับ
อยากให้ผู้จัดการช่วยฝากอะไรถึงแฟนเพจหน่อยเนาะของเราเจียงของเราครับผม
โอเค ครับก็ฝากกิจกรรมดีๆนะครับวันที่3ที่4นะครับที่ทดสอบขับขี่รถนะครับ
ครับ
รับกาแฟฟรีนะครับวันนี้โปรโมชั่นดีๆนะครับที่จองในงานนะครับรับฟรีนะครับ
ครับ
ครับ
นะครับเป็นโปรโมชั่นดีๆที่เราได้นำมาฝากกันเนาะไม่ว่าจะเป็นซูซูกิแล้วก็เป็นมิตซูบิชิของเรานะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวอันนี้เป็นบูธกิจกรรมนะครับใครที่เข้ามาชมใครที่เข้ามาทดลองขับก็รับกาแฟนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการจองในงานล่ะครับสมมติพี่แจ็คสมมติมีการ
ครับ ครับผม
มาขับแล้วชื่นชอบ
ชื่นชอบ
ถ้าเราจองในบูธกิจกรรมเราจะได้อะไรมั่ง
นี่ แคมเปญพิเศษเลยช่วงนี้ก็คือรับทองคำมูลค่า
อ่า อ่า
5,000 บาท
โอ้โหนี่นะครับ
นี่ ครับสำหรับพิเศษจริงๆนะครับยัง แคมเปญโปรโมชั่นของมิตซูบิชิตอนนี้ก็ยังมีแจกทองคำมูลค่า 60 บาท
อ่า
นี่ยังเป็นไตรมาสสุดท้ายแล้วแจก2รางวัลนะครับ
โอเคครับก็ใครที่เข้ามาชมบูธกิจกรรมก็เชิญได้วันนี้วันที่3 แล้วก็พรุ่งนี้อีก1วันวันที่4 พฤศจิกายน
ครับผมวันที่ ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกท่านไปชมด้านในของ ร้านกาแฟครับว่าด้านในนั้นมีอะไรบ้าง
นี่ ครับผมครับเชิญเลยครับ
นะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับทีมงานทั้งมิตซูบิชิแล้วก็ซูซูกิที่จะมาคอยต้อนรับบรรดาแฟนเพจที่จะ
ใช่ครับ มาทดลองขับ
แวะมา ทดลองขับแล้วก็หรือว่าแวะมาที่ร้านกาแฟดอยช้างนะครับผม
ใช่ ครับนี่น้องๆข้างหลังครับ
มือทักทายแฟนเพจนะครับ
นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาเข้าไปดูด้านในของร้านกาแฟนะครับว่าจะน่านั่งขนาดไหนนะครับมาเลยครับ
ครับครับตามไปเลยต้องพูด
สวัสดีครับ นี่
นี
อันนี้เรา
่สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับนี่เราเข้ามา
นี่ภายในร้านก็โหตกแต่งบรรยากาศสวยงามมาก
ภายใน ใช่ครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ด้านในของร้านกาแฟดอยช้างแอดบ้านผือครับผม
นี่
นี่ก็มีทั้
ต้องบอกว่าทางขนมเค้กนะครับ
งขนมเค้กแล้วก็มีกาแฟให้เลือกหลากหลายมากมายครับ มีเค้กไอติมด้วยครับ
มีเค้กไอติมด้วยนี่ต้องบอกเลยว่า
เดี๋ยวยังไงก็
น่ากินสุดๆนะครับ นี่ดูสีสันนะครับใครที่มาทดลองขับนะครับถ้าท่านมาทดลองขับนะครับเราก็จะมีกาแฟนี่แหละเป็นของร้านนี้เลยนะครับที่มอบให้กับท่านนะครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวให้พี่เขาช่วยฝากร้านนิดนึงนะครับว่าวันนี้
ขออนุญาตพูดคุยกับพี่นิดนึง
ครับ ว่า อยากให้แฟนเพจมาทานที่กาแฟที่ร้านอะไรไงครับช่วยแนะนำร้านหน่อยครับผม
ร้านกาแฟดอยช้างนะคะทางร้านเรานะคะ นะคะ
ครับ
อ่า
อยู่ที่ตั้งเราอยู่ที่ไหนครับ
ในปั๊มเชลบ้านผือนะคะ
น้ำเชล
ร้านกาแฟดอยช้าง
ครับครับหาไม่ยากเนาะครับยังไงก็แนะนำแฟนเพจทุกท่านนะครับเดี๋ยวขอดูบรรยากาศภายในร้านหน่อยนะครับ
อ่า ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่
ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในบอกเลยนะครับคุณโต้งครับว่าเหมาะสำหรับการมา
นะครับ
ทานกาแฟนั่งพักผ่อนเพราะว่ามีหลากหลายมุมให้ เพื่อนั่งผ่อนคลายมานั่งทำงานก็ได้นะครับ
ใช่ครับนี่ผมต้องบอก
นี่มีโซฟาให้นั่ง
โอ้โหน่านั่งมากครับนี่มีน้องๆมานั่งด้วย
นี่ โอ้โหมุมนี้ผมชอบมากเลย
ครับผม
นี่
รู้สึกว่าจะเข้ากับหน้าตา
มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยมีมุมให้นั่งด้วย
จะเข้ากับหน้าตาพี่เหลือเกินนะ
ครับผมนี่เนาะ
นะครับ ก็
บรรยากาศดีนะครับ
ใช่ครับเป็นบรรยากาศดีๆนะครับที่
ครับ
เราจะมา ทำการทดลองขับแล้วก็แจกกาแฟกันที่นี่เนาะพี่แจ็ค
ครับ ใช่ ก็งั้นเดี๋ยวเราก็ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวเราฝากไว้เลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรม ทดลองขับ
นะครับ
รถโชว์ของเราด้วยครั้งนี้ที่
ใช่ครับ ปั๊มเชล
ปั๊มเชล
นะครับอยู่หน้าร้านกาแฟดอยช้าง
ครับผม
นะครับ
มีงานคือมีวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
3และ4นะครับ
ครับ
มาพบกับแคมเปญโปรโมชั่นดีๆทุกการทดลองขับทุกรุ่นนะครับนี่
แล้วก็พบกับน้องๆหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับจากมิตซูนะครับแล้วก็จากซูซูกิเจียงของเรานะครับมาคอยรอต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับใครที่อยากจะมาทานกาแฟด้วยกันก็เชิญได้
ครับ ครับผม ครับ เชิญเลยนะครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องขอฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็พบเจอกันที่บูธกิจกรรมของมิตซูบิชิของเราแล้วก็ซูซูกิเจียงของเราแล้วกันนะครับ
ง่าย ครับผม ครับแล้วก็ติดตามทำช่องแฟนเพจของเจียงทุกช่องของเราเลยนะครับผมครับ
กิจกรรมแบบนี้ดีๆแบบนี้นะครับเราจะมีที่ไหนกันบ้างก็รอติดตามที่แฟนเพจของมิตซูเจียงของเราได้ใน
ครับ ครับ
ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับช่วงสุดท้ายนี้คงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่แจ็คครับ
ครับ ครับผม
ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาตัวสดนะคะ